หยุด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 ไอสัตว์ฟังกูก่อนไอเหี้ยอย่าเล่นมุกเกย์ไอสัตว์ฟังกู กูบอกให้ฟังที่ทุกคนเห็นแล้วครับปกคลิปอ่ะ ผมชอบตัวการ์ตูนผู้ชายน่ารัก ชายชาตรีสุดๆไปเลยชายชาตรี <laughs> ชายชาตรี <laughs> แน่นะวิ
แท้ทั้งดุน
โอเคกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าทุกคน เอาตามตรงคลิปนี้ผมก็แค่จะมาแบบ บอกว่าทำไมผมถึงชอบ แล้วอยู่ๆชอบได้ยังไง แล้วก็ เป็นคำถามที่ดี ชอบเพราะอะไรเหรอ ก็เพราะว่าเป็นผู้ชายน่ารักไง วงเล็บตัวการ์ตูน แค่ตัวการ์ตูนนะ ลืมบอกไป แค่ ชอบตั้งแต่ตอนไหนเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็มันจำไม่ได้อะรู้อีกทีก็ชอบไปแล้ว ถ้าจะให้กะ เวลาคร่าวๆก็2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ก็อย่างว่าแหละ ไอ้ที่ชอบผู้ชายน่ารักเนี่ย มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบ เดี๋ยวสักพักก็คงหายไปอะ ผมกำลังวาดโดจินหยานด้วยนะ ใครสนใจไปดูได้นะ ตอนนี้กำลังทำอยู่ ทำไมเหรอ ก็โดจิน ROV ไม่มีแต่ผู้หญิงอ่ะ กูต้องการผู้ชายน่ารัก แต่ไม่มีใครทำไง กูเลยต้องทำ อย่างที่พระพุทธเจ้าและซาตานเคยตรัสเอาไว้ว่า ลงมือทำเองดิ น่าแปลกเนาะที่โดจินสามารถเปลี่ยนตัวละครชายให้ดูน่าจะหมายถึงน่ารักขึ้นได้อะ ถ้าตัวละครชายมันน่ารักอยู่แล้ว ขอละอย่าสลับเพศให้เสียของเลย ถือว่ากูกราบละ นี่กูกลับมาเล่น ROV เพราะว่าอิกิกับยา